ตำบลสะเตงนอกกำลังจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุในอีกไม่นานนับจากนี้ จากข้อมูลปีงบประมาณ 2565 การขึ้นทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของตำบลสะเตงนอกจำนวน 2,934 ราย ผู้พิการ 624 ราย และผู้ป่วยระยะพ้นวิกฤตที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวจำนวนทั้งสิ้น 74 ราย ด้วยกลุ่มคนดังกล่าวจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพและกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหว ความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน และลดความพิการหรือภาวะทุพพลภาพ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จากสถิติฐานข้อมูลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลา ปี 2557 ถึง 2558 พบว่าตำบลสะเตงนอกมีผู้ป่วยระยะพ้นวิกฤตที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวรายใหม่ เป็นอันดับ 2 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองยะลา และมีเพียง63%เท่านั้นที่ไปเข้ารับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง
เราเจอปัญหาว่าเทศบาลสะเตงนอกมีประชากรมากเป็นอันดับ2ในอำเภอเมือง และก็มีจำนวนผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อความพิการนะคะซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เคลื่อนไหวลำบาก และมีโอกาสที่จะเป็นผู้พิการถาวรในอนาคต ถ้าไม่ได้รับการดูแลอย่างทันท่วงทีและก็อย่างต่อเนื่อง ก็เลยเป็นที่มาว่าให้ได้เกิดความร่วมมือกัน ที่นี่เป็นเทศบาลที่แรกของอำเภอเมืองยะลาค่ะ ที่จัดตั้งศูนย์เวชกรรมฟื้นฟู เทศบาลเมืองสะเตงนอกจัดจ้างนักกายภาพบำบัดเอง ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าเราดีใจมาก เพราะว่าโดยกำลังของเจ้าหน้าที่เราไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง โดยทั่วไปแล้ว ถ้าเป็นโรงพยาบาลเราก็อยากให้คนไข้ไปรับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพที่โรงพยาบาลแต่มีข้อจำกัด คนไข้ไม่มีเงิน เพราะว่าจะไปแต่ละครั้ง เขาไม่สามารถที่จะไปเองได้ เขาต้องมีญาติและไม่ใช่1คนค่ะ ญาติต้องอย่างน้อย2คน ถึงจะพาคนที่มีภาวะผิดปกติทางการเคลื่อนไหวไปโรงพยาบาลได้ แล้วก็โดยระบบโรงพยาบาลที่จะต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้น กว่าเขาจะได้ฟื้นฟู กว่าเขาจะได้กลับบ้าน ทำให้ตรงนี้ยุ่งยาก
จากปัญหาดังกล่าว เทศบาลเมืองสะเตงนอกได้เล็งเห็นถึงการสร้างความเสมอภาค และโอกาสในการเข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพและกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในโรงพยาบาลจนถึงชุมชน จึงได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลศูนย์ยะลา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มูลนิธิกู้ภัย ครอบครัว และชุมชน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา ระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยระยะพ้นวิกฤตที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความพิการ ลดภาวะพึ่งพิง และสามารถลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้น
การตั้งศูนย์ฟื้นฟูนะครับเราต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน นะครับเพราะว่าเราเห็นความสำคัญว่าถ้าครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งมีผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพจิตในเรื่องของรายได้เศรษฐกิจ ก็จะมีผลกระทบทั้งหมด ถ้าได้รับการดูแลจากหน่วยงานของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ บำบัดในเรื่องของการให้ความรู้ต่อผู้ดูแลผมมั่นใจว่าทุกคนจะมีกำลังใจและสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยให้คืนกลับสู่สภาพเดิมได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะรพสต.ก็จะมีการเยี่ยมบ้านตรวจเยี่ยมผู้ป่วยนะคะร่วมกับ เทศบาลเมืองสะเตงนอกนะคะเริ่มตั้งแต่ลงไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ตรวจสภาพผู้ป่วยนะคะแล้วก็เรามาวางแผนร่วมกันว่าจะดูแลผู้ป่วยอย่างไรแล้วก็เรามีการเยี่ยมแล้วก็ติดตามร่วมกันนะคะในการลงไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยนอกจากดูในเรื่องสุขภาพของผู้ป่วยอาหารการกินการรับประทานยาเราก็ยังต้องดูแลในเรื่องสภาพความเป็นอยู่นะคะอย่างเช่นบางรายอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะต้องสร้างห้องน้ำใหม่ประมาณนี้นะคะเราก็ต้องมาประสานกับเทศบาลนะคะไปสร้างห้องน้ำให้ผู้ป่วยนะคะไปทำทางลาดอะไรประมาณนี้นะคะ บางพื้นที่บางรายก็ใช้ผู้ใหญ่บ้านชรบประมาณนี้ค่ะแล้วแต่พื้นที่ไปนะคะ
จากการลงพื้นที่ติดตามดูแลผู้ป่วยพบว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของผู้ป่วยไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ซึ่งอาจส่งผลต่อการฟื้นฟูของร่างกายของผู้ป่วย จึงคิดค้นนวัตกรรมเตียงแคร่ไม้ไผ่ขึ้น
คนไข้อะค่ะที่ออกมาจากโรงพยาบาลแรกๆอะค่ะคือส่วนมากคือจะนอนไม่เหมาะสม ถ้าคนไข้ติดเตียงอะค่ะก็คือจะนอนเตียงโรงพยาบาลโอเคถูกแล้ว แต่บางคนก็คือสามารถลุกขึ้นนั่งได้ แต่นอนเบาะนอนไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่จะประเมินคนไข้ว่าคนไข้สามารถลุกขึ้นมานั่งเอง ถ้าคนไข้ทำได้อะค่ะก็คือจะแนะนำให้คนไข้ นั่งแบบ เตียงที่แบบว่าพอเวลาลุกนั่งแล้วขาถึงพื้นนะคะถ้าบางคนก็คือการทรงตัวยังไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้ามีอะไรมาจับมีเสามาจับอะไรเงี้ย ก็จะมั่นคงขึ้นจะกล้าที่จะนั่งมากขึ้นพอลุกนั่งได้แล้วนั่งมั่นคงแล้วก็จะฝึกยืนต่อไปค่ะ
ใช้มา เดือนครึ่งแล้วค่ะ ก็ดีกว่าใช้เตียงโรงพยาบาลสะดวกกว่าในการลุกนั่งในการเช็ดตัวทำความสะอาดอะไรทุกอย่างเตียงโรงพยาบาลปล่อยไม่ได้เพราะว่าถ้าปล่อยเตียงโรงพยาบาลนั้นลุกเองนั่งไม่ได้ แล้วทีนี้พอเวลาจะนั่งนั้นต้องช่วยยกสองคนแต่ถ้าว่าใช้แคร่แล้วก็คือคนเดียว ลุกได้นั่งได้ปล่อยทิ้งได้แกก็ลงเองได้สามารถไปทำกิจกรรมของเราที่ทำได้หารายได้เข้ามาได้นอนนอนนั่งนั่งลุกลุกทั้งวันแบบนี้ค่ะจากแต่ก่อนนอนทั้งวันพอใช้แคร่ก็ลุกลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งกินข้าวเองเช็ดตัวบางทีทำเองโกนหนวดเอง ทาแป้งเองอะไรแบบนี้ เสื้อใส่แขนข้างนี้ยกสวมเอง ได้
พาผู้ป่วยมาทำกายภาพฟื้นฟูค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ปีค่ะ ได้ลองใช้นวัตกรรมของเตียงแคร่ไม้อะค่ะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่ามั่นใจต่อการลุกยืนคือมากขึ้นนะคะ จากที่แกนอนติดเตียงอยู่ที่บ้านจำกัดพื้นที่ให้แกอยู่แค่นั้นค่ะ พอได้มาเจอเตียงแคร่นี้ค่ะ กล้าลุกขึ้นยืนเดินมากขึ้นค่ะ จนสอบถามน้องนักกายภาพค่ะว่าสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้ไหมก็สามารถนำกลับไปใช้ได้ก็เลยติดต่อช่างในหมู่บ้านนะคะทำให้ค่ะ ปัจจุบันนี้ผู้ป่วยสามารถกลับไปทำงานเองได้ปกติค่ะ สามารถขึ้นบันไดไปทำงานชั้น 3 ได้เองค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติค่ะค่ะ แบ่งเบาภาระผู้ดูแลค่ะ ไปได้เยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนพี่ก็ต้องลางานดูแลแกอยู่ที่บ้านนะคะ จนสลับกับแม่ค่ะต้องลางานค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือสามารถปล่อยแกให้ไปทำงานได้ค่ะ ก็พี่ก็ไปส่งตอนเช้ารับตอนเย็นเลยค่ะ
จากข้อมูลผลการประเมินซึ่งได้รับการประเมินจากผู้ป่วยจำนวน 74 ราย พบว่าสถานะวันแรกรับอยู่ในกลุ่มติดเตียงจำนวน 11 ราย หลังจากผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 6 เดือน ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น และเปลี่ยนสถานะเป็นติดบ้านจำนวน 4 ราย สถานะติดสังคมจำนวน 2 ราย สถานะติดเตียงจำนวน 3 ราย และเสียชีวิตจำนวน 2 ราย เนื่องจากชราภาพ สถานะวันแรกรับอยู่ในกลุ่มติดบ้านจำนวน 11 ราย ภายหลังได้รับการรักษาผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น เปลี่ยนเป็นสถานะติดสังคมจำนวน 9 ราย ผู้ป่วยอาการคงที่จำนวน 1 ราย และมีผู้ป่วยเสียชีวิต 1 ราย จากสาเหตุการติดเชื้อในกระแสเลือด สถานะวันแรกรับอยู่ในกลุ่มติดสังคมที่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดินจำนวน 29 ราย ภายหลังได้รับการรักษา มีผู้ป่วยอาการดีขึ้นจำนวน 24 ราย โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน อาการคงที่จำนวน 3 ราย และมีผู้ป่วยเสียชีวิตจำนวน 2 ราย เนื่องจากภาวะหัวใจล้มเหลวและชราภาพ สถานะวันแรกรับอยู่ในกลุ่มติดสังคมจำนวน 23 ราย เป็นกลุ่มที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน แต่มีปัญหาเรื่องการทรงตัวเพียงเล็กน้อย และมีปัจจัยเสี่ยงที่จะกลับไปเป็นซ้ำได้ ในกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่จะให้เข้าร่วมโครงการป้องกันการเกิดซ้ำของโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อคอยระวังและตระหนักในการป้องกันดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองไม่ให้เกิดซ้ำ ภายหลังที่ได้รับการรักษาทางกายภาพบำบัด โดยใช้แบบประเมินกิจวัตรประจำวัน ในการประเมินพบว่าผู้ป่วยมีคะแนนเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับคะแนนแรกรับคิดเป็นร้อยละ 87.84 และมีการเปลี่ยนสถานะจากติดเตียง ติดบ้าน ติดสังคม กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ ผลการประเมินความพึงพอใจของประชาชนจากการดำเนินโครงการครอบครัวอุ่นใจด้วยศูนย์ฟื้นฟูใกล้บ้านคิดเป็นร้อยละ 96.30 ผลกระทบและความยั่งยืนของโครงการ ด้านสังคม ก่อให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชน ในการดูแลช่วยเหลือกลุ่มคนยากจนและผู้ด้อยโอกาส โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สังเกตจากความร่วมมือของครอบครัว ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ในการบูรณาการทำงานร่วมกัน ด้านเศรษฐกิจ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวผู้ป่วยในการบำบัดฟื้นฟู และยังทำให้ผู้ดูแลสามารถหารายได้ให้กับครอบครัวได้ อีกทั้งการใช้เตียงไม้ไผ่ยังเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการในท้องถิ่น ด้านสิ่งแวดล้อม เป็นการปรับสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่อยู่อาศัยของผู้ป่วย ให้เหมาะสมแก่การบำบัดฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วย และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุด ด้านการศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของชุมชน ที่เปิดโอกาสให้บุคคลที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้การดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยที่ถูกต้องได้
หลังจากที่เราได้จัดตั้งเราก็จะถามญาติเลยว่ามารับบริการที่นี่เป็นยังไงญาติบอกว่าดีมากเลยหมอรถจากที่นี่ค่ะ ไปรับคนไข้แล้วก็จอดตรงหน้าทางขึ้นตึกอาคารเลยเขาไม่ต้องเสียเวลาแล้วพอมาถึงตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากที่นี่ค่ะรับเขาจากตรงบริเวณที่จอดรถเลยอะค่ะพาขึ้นมาเราถามเขาด้วยนะคะว่าเนี่ย ถ้าต้องกลับมารับบริการที่โรงพยาบาลยะลากับที่สเตงนอกอะเลือกอะไรเขาบอกว่าเขาเลือกศูนย์สเตงนอกค่ะเราก็ภูมิใจนะที่แบบศูนย์ที่เนี่ยช่วยคนไข้ได้จริงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของเขาจริงๆ
ตอนนี้นะครับเราก็ต้องการเป็นศูนย์ซึ่งคนสามารถรับบริการคนในพื้นที่หรือใกล้เคียงเป็นศูนย์ที่ให้ความรู้กับน้องๆที่มันไม่ว่าเราเป็นมหาลัยหรือว่าสถานประกอบการต่างๆที่จะเรียนรู้ในการดูแลผู้ป่วยในบ้านครับผม
ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดอบรมนะคะ หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ อันนี้เราได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เราจะเชิญน้องเจ้าหน้าที่นะนักกายภาพไปเป็นวิทยากรนะคะ ตรงนี้อุปกรณ์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ก็ทางนี้ก็อาจจะไปช่วยเสริมหรือเอาไปสอนนักศึกษาด้วยทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ศูนย์ฟื้นฟูตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งฝึกสำหรับนักศึกษานะคะ ในการที่จะมาดูในเรื่องของการฟื้นฟู หรือทำกายภาพบำบัดทางเจ้าหน้าที่หรือทางทีมงานตรงนี้ก็จะให้ความรู้กับนักศึกษา แล้วก็พาลงไปฝึกงานในชุมชนลงไปในพื้นที่ ให้เห็นสภาพจริงการทำงานจริงเลยนะคะว่าผู้ป่วยเป็นยังไงบ้าง ผู้สูงอายุที่บ้านหรือคนที่ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยต้องทำอะไรบ้าง เด็กได้เรียนรู้จริง ถ้านักศึกษาได้เห็นเคสจริงอะค่ะสถานการณ์จริงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้แล้วก็เข้าใจผู้ป่วยหรือผู้รับการมากยิ่งขึ้นนะคะ
เทศบาลเมืองสะเตงนอกมีเป้าหมายสำคัญ คือการทำให้ผู้ป่วยระยะพ้นวิกฤตที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขด้านเวชกรรมฟื้นฟูใกล้บ้านได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ผู้ป่วยติดบ้านน้อยลง ผู้ป่วยติดเตียงไม่เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัวดีขึ้น องค์กรในชุมชนสามารถดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างมีความสุข โดยไม่ได้ทอดทิ้งกลุ่มคนเหล่านี้ไว้ข้างหลัง